โอ้ ขาแข็ง
เสียงนี่ปึ๊กปึ๊กปึ๊กนะครับ
เอาดูไอ้กระเด็นเนาะเปิดภาพอยู่ดอก เฮ้ยยังนี่
ถือไว้กันถือไว้กัน มาดูนะครับการขันนะครับ นี่ก็จะเปลี่ยนแค่
นั่นคือดอกมันบอก
นี่จะเปลี่ยนแค่ชุดคอนะครับ ตรงหน้าคอ มันสึกไปหน่อยนึงนะครับ อ่ะสวัสดี FC ผู้ติดตามทุกท่านนะครับ อยู่กับช่องบ่าวก๊อตศรีสะเกษครับ อันนี้เราก็มาแอบมาเช็คเลือดนิดหน่อยนะครับ รอลุยข้าวนาปีนะครับ อันนี้กำลัง หั่นไว้ก่อนนะโอ้โหดูความแน่น เสียงพอได้ไหมครับ เสียง อันนี้ก็เจ้าคุณปูก็หางตากแดดอยู่นะครับนี่ เจ้าคุณปูทอซิ่งนะครับ บรรยากาศก็มืดครึ้มนะครับร้อนอบอ้าวนะครับ
สุดยอดสุดยอดเลยว่ะ ความแข็งนี่เป็นยังไงครับสุดยอดเลยไหมครับ
แค่นี้เนาะ เป็นตัวนี้
อันนั้นขันเข้านะ ที่แรกมันอยู่ที่พีมันบอกถ้าเหมือนมันค่ายออกเลยมันบอก ตอนนี้ อึ๊บ ครับ นี่เราก็มาทำมีเวลานิดหน่อยก็ทำเรื่อยๆนะครับ ขันเข่าด้วยนะ ทางนั้นขันเข้า
ลองมึงคือ
อ๋อ
ลอง
ซ้อมอ่ะโอเค
ใส่กันนะ
ตัวสุดท้ายใส่ได้ปะ
หมดแล้ว
น่าจะได้อยู่มั้งปกติที่แรกกับคันอยู่ฟังคุณยังคันได้ ลองมือถ้าบ่ได้ค่อยแสงเถิง
ไหนมัน
เอียงเอียงไปผลเอียงไปผล ได้ปะ ระวังมือเลย
ได้แล้ว
ได้ปะ
ต้องข้างครึ่ง
ถ้าบ่ได้เดี๋ยวคันเทิงก็ได้อ่ะถ้ามันพอมันชิดแฮะ ไม่ได้เดี๋ยวคันข้างบนครับอันนี้มันอยู่ตัวริมสุดนะครับ
หมุนลงไง หมุนลงหน่อย
ก็เดี๋ยวเอาลงมาจาก ริมนี้คันได้นะครับ นี่เอาตัวง่ายก่อนนะครับ เดี๋ยวนี่จะคลายนะครับเดี๋ยวจะ เอาบล็อกนะครับ ยิงอีกทีนะครับ ดูความแน่นนะถ้าไม่ใช่ตัวต่อนี้ไม่ออกนะครับนี่ ต้องต่อนะครับต้องต่อด้าม ฟังเสียงนะครับนี่ แน่นนะครับแล้วก็มันเป็นสนิมด้วยอะไรด้วยนะครับแล้วก็ยิงไว้แน่นนะครับ เอาบล็อกยิงนะครับไม่ไปเลยนะครับแน่น แน่นมากนะครับไม่ขยับเลย เลยต้องเอาด้ามปอนมาไล่ก่อนนะครับ ตัวนี้ไม่เท่าไหร่
แค่นี้อยู่
<laughs> ทางเพื่อนๆนะครับ ซ่อมถึงไหนกันแล้วนะครับสำหรับ เพื่อนๆชาวรถเกี่ยวเรานะครับ ก็ทางภาคกลางก็น่าจะซ่อมกันเยอะแล้วนะครับ เพราะว่า ตุลานี้ น่าจะเริ่มมีแล้วนะครับ แถวประมาณกลางเดือนตุลานะครับ แถวแถวสตึกนะครับ ที่เห็นเพื่อนๆพี่ๆชาวรถเกี่ยวนะครับ น่าจะได้ลงกันแล้วนะครับ ข้าวเบานะกข15นะครับ ทางนั้นจะได้เกี่ยวก่อนนะ
เนาะ
อ่ะเดี๋ยวผมจะ ไปช่วยน้องถอดก่อนนะครับ เดี๋ยวช่วยจับเลย อ่ะฝากไปด้วยนะครับ ช่อง YouTube บ่าวก๊อตศรีสะเกษนะครับ แล้วทางเพจด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามไปด้วย สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ ฝากด้วย สวัสดีครับ